หวังเฮ่อตี้กับซีรีส์วิถียุทธคนเขายามแห่งต้าเฟิ่งเปิดตัวแผ่วพ่ายต่อจิวฉงจื่อแฟนๆวิจารณ์หนักหวังเฮ่อตี้ overacting จนเกินไป โดยทางวิถียุทธคนคอยามแห่งต้าเฟิ่งนะครับผมที่ทางหวังเฮ่อตี้ได้แสดงคู่กับทางเทียนสี่เวยนั้นอยู่ในความคาดหวังของทางแฟนๆเป็นอย่างมาก แต่หลังจากเปิดตัวไปแล้ว สาม ตอน แม้ว่าจะเคยขึ้นอันดับหนึ่งในเหมาหยานในช่วงแรก แต่ความนิยมนั้นกลับดิ่งลงเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงอันดับ สาม สี่ ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งวันพ่ายแพ้ให้แก่ทางจิวฉงจื่อแม้ในเรื่องของทางวิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่งนั้นจะได้รับคำชมว่าดำเนินเรื่องได้กระชับและมีมุกตลกที่น่าสนใจ แต่การแสดงของทางหวังเฮ่อตี้นั้นกลับโดนวิจารณ์อย่างหนักใน สาม ประเด็น หนึ่ง ก็คือสำเนียงท้องถิ่นที่เด่นจนเกินไปหวังเฮ่อตี้นั้นได้ใช้เสียงจริงในการรับบทบาทฉีฉีอัน แต่สำเนียงเสฉวนที่ชัดเจนของเขานั้นทำให้ผู้ชมบางส่วนนั้นรู้สึกแปลกๆ แม้ในเรื่องนั้นจะมีการพูดถึงข้อบกพร่องด้านภาษาของตัวละครเพื่อให้ดูสมเหตุสมผล และตัวต้นฉบับเองก็บอกว่าทางฉีฉีอันนั้นเป็นคนเสฉวน แต่สำเนียงที่เต็มไปด้วยเสียงขึ้นจมูก แต่สำเนียงที่เต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ขึ้นจมูกทำให้เสียงนั้นฟังไม่ชัดเจนกลับกลายเป็นอุปสรรคสำหรับการฟังของหลายๆคน ข้อที่สองก็คือการแสดงที่ดูโอเวอร์จนเกินไป หวังเฮ่อตี้นั้นดูเหมือนจะพยายามใส่อารมณ์ขันในตัวละครมากจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น การทำปากจูเอียงปากขมวดคิ้วบ่อยครั้งทำให้ถูกมองว่าเป็นการเล่นใหญ่จนเกินงาม ซึ่งดึงผู้ชมนั้นให้ออกห่างจากอรรถรสของเรื่อง สาม ก็คือลุคและการแต่งหน้าของตัวละครชีชีอันนั้นดูไม่โดดเด่น หลายคนได้มองว่าการแต่งหน้านั้นออกจะแนวธรรมดาเสียมากกว่า เนื่องจากว่าทางคิ้วของทางหวังเฮ่อตี้ผมได้ถูกตกแต่งให้มันนั้นดูหนาเป็นพิเศษ อีกทั้งการขมวดคิ้วอยู่บ่อยครั้งของทางหวังเฮ่อตี้นั้นทำให้คนนั้นเปรียบเทียบว่าหวังเฮ่อตี้นั้นเปรียบเหมือนกับเหล่า Angry Bird เลย โดยชาวเน็ตนะครับผมจะได้ทำการเปรียบเทียบการแสดงของทางหวังเฮ่อตี้กับบทตงฟางชิงชางในเรื่องของรักของข้า เพราะบทบาทของทางจงฟางชิงชางนั้นมีความเยือกเย็นไม่ต้องแสดงอารมณ์มากนัก และมีบทพูดที่น้อย ประจวบเหมาะกับทีมภาคที่ช่วยเสริม และรวมไปถึงการแต่งหน้าที่โดดเด่นและมุมกล้อง ช่วยให้ทางตงฟางชิงชางนั้นมีภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขาม อย่างไรเสียก็ตามครับผม วิถียุทธคนเขาอย่างต้าเฟิงนั้นเป็นครั้งแรกที่ทางหวังเฮ่อตี้นั้นรับบทเต็มตัว เน้นอารมณ์ขันและการแสดงที่หลากหลายทำให้เกิดข้อบกพร่องในการแสดงและบุคลิกที่ถูกมองเห็นได้อย่างชัดเจน แม้ว่าทางวิทยุคนคอยอย่างต้าเฟิงนั้นจะเปิดตัวไม่ราบรื่นมากนัก แต่ทางแฟนๆนั้นก็ยังคงคาดหวังว่าหวังเฮ่อตี้นั้นจะปรับปรุงการแสดงและเรียกความนิยมนั้นกลับคืนมาได้ในตอนต่อไป